ในคลิปนี้นะครับ ต่อด้วยสารโคเวเลนต์โครงร่างตะข่ายนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่าจบโคเวเลนต์แล้วนะครับ อันนั้นคือจบในแบบฝึกหัดก็คือเขาจะดูแค่สภาพขั้วนะครับ แต่ตัวเนื้อหาที่มันประกอบที่จริงแล้วตัวเนื้อหาหลังจากนี้ไปคลิปเนี้ยมันจะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในตัวแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าในการส่งแบบฝึกหัดเราไม่ได้ดูในตัวแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ เพราะฉะนั้นบทที่สามนะครับจะมีตั้งแต่ สามจุดหนึ่ง จนถึง สามจุดหนึ่งหนึ่ง หรือ สามจุดสิบเอ็ด นะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะกำหนดส่งให้นะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นในที่ค่อนข้าง เอาทีเดียวคือ สิบเอ็ด แบบฝึกหัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบดองแบบฝึกหัดไว้เนี่ยจะเริ่มเจอปัญหาแล้ว จะเริ่มเป็นผู้ประสบภัยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น จากการเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยที่สุดนะครับ นะ อันนี้ก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของบทนี้นะครับ ก็คือ จะรันไปเลยตั้งแต่สารโคเวเลนต์โครงร่างตะข่ายนะครับ สารโคเวเลนต์โครงร่างตะข่ายคืออะไร เอ่อ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ อ้อ ในคลิปที่แล้วนะครับ สมบัติของสารโคเวเลนต์ไม่ได้พูดรายละเอียดมากนะครับ สมบัติของสารโคเวเลนต์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีสถานะนะครับ อันนี้ขอย้อนในคลิปที่แล้วให้ก่อนเลยนะครับ สมบัติของสารโคเวเลนต์นะครับ ในสถาน อ่า สถานะของสารโคเวเลนต์นะครับ จะมีทั้งที่เป็นแก๊ส เป็นของเหลว แล้วก็เป็นของแข็งนะครับ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าตัวแรงยึดเหนี่ยวระหว่างแรง แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนั่นแหละนะครับ ถ้ามันมีแรงอ่อนๆนะครับ ก็จะมีสถานะเป็นแก๊สนะครับ แต่ถ้ามันมีมากหน่อยก็จะเป็นของเหลว ก็ถ้ามันมีเยอะๆเลยก็จะเป็นของแข็งนะครับ นะ ต่อมาครับ ในเรื่องของจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับสารประกอบไอออนิก โคเวเลนต์ สารโคเวเลนต์จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ต่ำมากเลยแหละนะครับ ค่อนข้างต่ำนะครับ นะ แต่ถ้าเป็นไอออนิกจุดเดือดจุดหลอมเหลวค่อนข้างสูงนะครับ การละลายน้ำนะครับ ก็อย่างที่เราเมื่อคลิปที่แล้วที่ครูพูดไปก็คือสภาพการละลายน้ำก็จะอิงกับตัวสภาพขั้วโมเลกุลนะครับ น้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว เพราะฉะนั้นสารใดก็ตามที่เป็นโมเลกุลมีขั้วก็จะสามารถละลายด้วยกันได้ นะครับ ส่วนสารโมเลกุลไม่มีขั้วบางตัวนะครับ สามารถละลายได้บ้าง อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ สามารถละลายในน้ำได้ นะครับ สามารถแต่ว่าไม่ได้ละลายน้ำได้ดีครับ ละลายน้ำได้เล็กน้อยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นการอธิบายที่เพิ่มเติมขึ้นต่อมานะครับ ส่วนสารไหนก็ตามครับที่มีเขาเรียกค่า อี เอ็น ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นพวกไฮโดรเจนโบรไมด์ อ่า ไฮโดรเจนโบรไมด์ ไฮโดรเจนคลอไรด์ อะไรพวกเนี้ยครับ เวลาละลายน้ำแล้วจะทำให้เกิดการแตกตัวเป็นไอออนเลย เขาจะเรียกกลุ่มพวกนี้ว่าเป็นพวกกรดนะครับ อย่างเช่นกรดพอไฮโดรเจนคลอไรด์ละลายน้ำแล้วก็เลยได้เป็นกรดไฮโดรคลอริกอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น keyword จริงๆแล้วจะมีอะไรบ้างครับ มีสถานะทั้งสามอย่างนะครับ ของแข็งของเหลวแก๊สนะครับ เอ่อ จุดเดือดจุดเหลวค่อนข้างต่ำนะครับ สภาพการละลายน้ำนะครับ ก็จะตามสภาพขั้วนะครับ คือถ้าเป็นพวกโมเลกุลมีขั้วก็จะละลายได้ นะครับ นะ ที่จริงแล้วสมบัติของสารประกอบโคเวเลนต์จะไม่ ถ้าถามว่ามีอะไรเด่นชัดเหมือนกับไอออนิกที่ไอออนิกที่บอกว่า การนำไฟฟ้าเป็นของแข็งไม่ละลายนะอ่าไม่นำไฟฟ้าแต่จะละลายได้เมื่อเป็นของเหลวหรือเอาไปละลายน้ำเท่านั้น อันนั้นคือสมบัติเด่นของไอออนิกนะครับ แต่ถ้าเป็นโคเวเลนต์นะครับ สมบัติเด่นของของโคเวเลนต์ส่วนใหญ่ครูจะไปดูที่ตัวจุดเดือดจุดหลอมเหลวค่อนข้างต่ำนะครับนะถ้าเทียบกันแล้วค่อนข้างต่ำถึงแม้จะเป็นของแข็งก็ตามครับจะค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับแต่จะมีโคเวเลนต์บางตัวครับที่จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวค่อนข้างสูงมากๆเลย สูงเป็นหลักพันองศาเซลเซียสเลยก็คือกลุ่มนี้ครับกลุ่มของโครงตะข่ายโครงร่างตะข่าย นะครับ นะโครงร่างตะข่ายให้หนูนึกภาพแบบนี้ครับเน็ตตะข่ายของพวกกีฬาที่แข่งขันโดยการตีข้ามเส้นอย่างเช่นแบดมินตันเทนนิสหรือแม้กระทั่งวอลเลย์บอลเองก็ดีเนี่ยครับตะข่ายตรงนั้นนะถ้าหนูลองดูต่อมันจะมีปมอยู่ถูกไหมในปมตรงนั้นนะถ้าเราเปรียบเทียบคือเหมือนมันเป็นอะตอมของโคเวเลนต์นั่นแหละแล้วก็สร้างแรงยึดเหนี่ยวเชื่อมโยงกันเป็นตะข่ายเกิดขึ้น ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆว่า ในการทำลายตะข่ายอย่างเช่นหนูเอากรรไกรมาตัด อย่างเนี้ยครับถ้าพูดถ้าให้เห็นภาพชัดเจนแบบนี้เป็นปมนี้ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในหนึ่งปมตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวครูขอแต้มจุดเป็นสีเขียวแล้วกันนะในปมตรงเนี้ยครับการที่นักเรียนจะไปตัดให้มันออกจากกันให้ออกยังไงนะเดี๋ยวขอจุดก่อนนะครับเอาสีน้ำเงินตัดให้มันออกมาเป็นสี่ด้านแบบเนี้ยค่อนข้างทำให้หนึ่งปมโอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราจะทำทั้งหมดให้มัน แยกออกจากกันค่อนข้างอาศัยระยะเวลานาน นะครับเพราะฉะนั้นตัว สารโคเวเลนต์ที่เป็นโครงร่างตะข่ายจึงมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูงกว่าตัวโคเวเลนต์ปกติ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สังเกตได้นะครับ <coughs> อ่ะโอเคครับต่อมาครับ ตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะดูลักษณะของโครงสร้างของเพชรนะครับกับแกรไฟต์นะครับตัวเพชรเองนะครับก็คือโครงสร้างตัวนี้อันนี้คือโครงสร้างของเพชรนะครับในคาร์บอนหนึ่งอะตอมนะครับก็จะถูกล้อมรอบด้วยคาร์บอน ข้างเคียงอีกสี่อะตอมนะครับมันเลยยึดติดกันแน่น นะครับส่วนแกรไฟต์นะครับหนึ่งอะตอมคาร์บอนหนึ่งอะตอมนะครับนักเรียนสังเกตดูดีๆเห็นไหมครับมันจะมีอะตอมของคาร์บอนอื่นมาล้อมรอบกันแค่สามอะตอมเท่านั้นเองนะครับมันเลยทำให้อิเล็กตรอนของคาร์บอนอีกหนึ่งตัวสามารถเคลื่อนที่ได้นะ ทำให้แกรไฟต์สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับส่วนเพชรจะไม่นำไฟฟ้านะครับแต่แกรไฟต์จะนำไฟฟ้าได้เฉพาะบางทิศทางเท่านั้นอย่างเช่นตรงนี้ครับมันสามารถนำไฟฟ้าได้บนผิวนี้นะครับอันนี้นำได้สีน้ำเงินที่ระบายอยู่ตรงนี้นำได้แต่พอเป็นลักษณะของสีชมพูบานเย็นตรงนี้อันนี้ก็จะไม่นำไฟฟ้าแล้วเพราะอะไรถ้านักเรียนลองสังเกตสังเกตดูดีๆครับระยะห่าง จะค่อนข้างกว้างกว่าในระนาบเดียวกัน นะครับมันเหมือนแบบในระนาบใครระนาบมันเลยนะครับวิธีการทดสอบง่ายๆก็คือเอาไฟเนี่ยมาต่อกับตัวแกรไฟต์นะครับตัวคาร์บอนนะครับ ถ้าหนูต่อถูกถูกมุมนะครับอย่างเช่นตัวคาร์บอนถ้าสมมติไส้ดินสอก็ได้เอาไส้ดินสอก็ได้นะครับต่อวางไส้ดินสอตามแนวนอนดูดิว่าไฟติดไหมถ้าไม่ติดก็แสดงว่าการตัด ไส้ดินสอนั้นจะตัดตามแนวขวางนะครับแต่ถ้าเราตั้งเอาแนวตั้งแล้วต่อกับ ไฟเสร็จปั๊บไฟติดได้เนี่ยคือ มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ แต่คำเตือนไม่แนะนำให้ทำกับไฟบ้านนะครับ เอาไฟฉายถ่านไฟฉายแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะรู้สึกร้อนๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเพชรจะไม่นำไฟฟ้าเลยนะครับ ทีนี้ในกรอบด้านขวามือจะเขียนคำว่าอัญรูป อัญรูปคืออะไรก็คือ ตัวโครงสร้างก็คือเพชรเหมือนกันนั่นแหละอ่ะตัวคาร์บอนเหมือนกันนั่นนั่นแหละครับ แต่ว่าการจัดเรียงมันจะแตกแตกต่างกันนะครับ อย่างเพชรจะมีการจัดเรียงของคาร์บอนในหนึ่งอะตอมจะมีล้อมรอบด้วยสี่อะตอมทั้งหมดนะทำให้มันเป็นลักษณะของทรงสีหน้า แต่ถ้าเป็นแกรไฟต์นะครับ มันจะจัดอยู่ในระนาบเดียวกันแค่สามอะตอมเท่านั้นเอง แล้วอีกหนึ่งอิเล็กอีกอิเล็กตรอนอีกหนึ่งตัวก็จะเคลื่อนที่อยู่บนระนาบทำให้นำไฟฟ้าได้แค่บางทิศทางเท่านั้นนะครับอ่ะตัวอย่างอื่นๆ นอกจากตัวคาร์บอนแล้วก็จะมีอย่างเช่นตัวซิลิคอนไดออกไซด์นะครับ หรือตัวซิลิก้านั่นเองนะครับซิลิคอนไดออกไซด์นะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตัวจุดสีดำคือซิลิคอน ตัวสีแดงคือออกซิเจนนะครับ ก็จะมีโครงสร้างคล้ายๆกับตัวเพชรนะครับ เพราะฉะนั้นตัวซิลิคอนไดออกไซด์หรือบางทีเป็นควอตซ์แบบเนี้ยที่เขาไปทำเป็นลักษณะของเครื่องประดับก็จะสวยขึ้น แต่ถ้าเป็นแก้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแก้วก็คือการเอาซิลิคอนไดออกไซด์ไปหลอมให้มีอุณหภูมิสูงขึ้นตรงนั้น โครงสร้างของมันก็จะถูกทำลายลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นให้ดูลักษณะคร่าวๆนะครับ จุดเดือดจมเหลวของ สาม ตัวนี้เลยทั้งเพชรแกรไฟต์แล้วก็ตัวซิลิคอนไดออกไซด์จุดเดือดจมเหลวค่อนข้างสูงนะครับ โอเคครับ จบในเรื่องของพันธะโคเวเลนต์นะครับ ก็จะจบลงด้วยตัวโคสารโคเวเลนต์โครงร่างตะข่ายนะครับ มาดูพันธะโลหะบ้างครับ พันธะโลหะนะครับ การเกิดพันธะโลหะใช้ทฤษฎีเดียวครับ ก็คือทฤษฎีแบบจำลองทะเลอิเล็กตรอนนะครับ ตรงนี้ทฤษฎีนี้นะครับ อธิบายง่ายๆสั้นๆครับว่าตัวอะตอมของโลหะเองเนี่ยมันจะวางชิดเรียงติดกันอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้ยังจำได้ไหมครับว่าอะโลหะเองเนี่ยอ่ะโทษทีโลหะเองเนี่ยค่า อี เอ็น อี เอ็น ต่ำความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนในรูปการเกิดสารประกอบค่อนข้างต่ำแล้วก็ค่า ไอ อี มันก็ก็ต่ำด้วย ไอ อี คืออะไรก็คือ ค่าพลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยตัว character ของโลหะเองจะเป็นผู้ให้อิเล็กตรอนได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นตัวทฤษฎีแบบจำลองอะตอมแบบโทษทีครับแบบจำลองทะเลอิเล็กตรอนหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าในอะตอมของโลหะเองเนี่ยมันจะมีนิวเคลียสอยู่ในนิวเคลียสมีประจุเป็นบวกถูกไหมครับ แล้วก็ตัวอิเล็กตรอนก็จะวิ่งอยู่ล้อมรอบตรงนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น ถ้าพูดง่ายๆอะตอมตัวที่หนึ่งนะครับ คือตัวนี้เลเซอร์ที่ครูจี้ไว้เนี่ยนะครับก็คือมีสีชมพูบานเย็นเนี่ยติดอยู่ด้วย มีอิเล็กตรอนอยู่ อะตอมเนี่ยมันก็จะให้อิเล็กตรอนแก่อะตอมตัวที่สองนะครับ อะตอมตัวที่สองก็มีอิเล็กตรอนอยู่ มันก็จะให้อิเล็กตรอนแก่ตัวที่สามและตัวอิเล็กตรอนที่รับมามันก็จะให้ต่อๆไปเนื่องไปแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น มันเหมือนทะเลครับที่เวลานักเรียนเรามองไปทะเลดูนักเรียนจะพบว่ามันมีคลื่นอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการสะท้อนแสงเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ในลักษณะของการเกิดพันธะโลหะเขาอธิบายประมาณนี้เลยว่าไอ้เจ้าตัวอิเล็กตรอนมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับส่งต่อไปเรื่อยๆโดยไอ้เจ้าตัวนิวเคลียสของอะตอมแต่ละตัวก็จะส่งต่อแวเลนซ์อิเล็กตรอนไปเรื่อยๆครับนะมันเลยทำให้เกิดการเคลื่อนที่ตลอดเวลาส่งผลให้เกิดอะไรบ้างนะครับสมบัติของโลหะจะอธิบายตาม ทฤษฎีแบบจำลอง จำลองทะเลอิเล็กตรอนนะครับนะก็คือมันสามารถนำไฟฟ้าได้ดีเลยเพราะอะไรอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้รอบทั่วทิศทางไม่เหมือนแกไฟนะแกไฟจะเคลื่อนที่ได้เฉพาะระนาบระหว่างชั้นไม่เคลื่อนที่นะครับแต่ตัวโลหะสามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งระนาบเดียวกันและก็ระหว่างชั้นด้วยกันเองนะครับ ข้อที่สองครับจุดเดือดจำนวนสูงเพราะอะไรเพราะจากการที่อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่นั่นแหละมันเวลาไปทำลายแรงก็ต้องไปทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างเจ้าตัวนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนที่มันเคลื่อนที่ได้นะครับเลยต้องใช้พลังงานที่สูงขึ้น นะครับ ด้วยความสามารถพิเศษของมันนะครับเนื่องจากการที่อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ตลอดเวลาแบบนี้เลยทำให้การ โลหะสามารถที่เป็นแผ่นบางๆได้นะครับเอาไปทำเป็นเครื่องดนตรีได้นู่นนี่นั่นนะเพราะอะไรเพราะถ้าหนูดูจากรูปตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเป็นไอออนิกนะถ้านักเรียนยังจำไอออนิกได้มันจะเป็นลักษณะบวกลบกระจายอยู่แบบนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราไปเลื่อนไอ้เจ้าตัวไอออนบวกไปชนลบตรงเนี้ยอ่าบวกชนกันแบบเนี้ยมันจะเกิดทางทำให้เกิดแรงผลักออกจากกันสุดท้ายทำให้ไอ้เจ้าตัวไอออนิกเกิดการแตกออกจากกันได้นะครับ อันนี้คือเขาจะเลยบอกว่า สารไอออนิกจะเป็นสารที่มีความแข็งแต่เปราะนะครับแตกหักง่ายเพราะอะไรเพราะถ้าไอออนมันเริ่มชนกันเมื่อไหร่ปุ๊บมันแตกโป้งทันทีเพราะแรงดันมันมีอยู่สูงแต่ถ้าเป็นสารโลหะ นะครับ เนื่องจากอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอเราดันให้ บวกมันเลื่อนไปชนบวกแต่อย่าลืมว่ามีอิเล็กตรอนวิ่งขวางกั้นไว้อยู่นะเพราะฉะนั้นมันเลยสามารถตีเป็นแบบบางๆได้ นะครับเขาเลยไปใช้ทำอาวุธใช้ทำพวกมีดพวกอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับรวมแม้กระทั่ง อ่าอันนี้อย่างรูปที่สองก็คือจะเป็นการอธิบายตัวไอออนิกนะครับ อ่าต่อมาครับ ที่จริงแล้วสามารถที่เป็นอ่าทำเป็นเครื่องดนตรีได้ด้วยนะครับเพราะด้วยความที่มันมันสามารถทำให้เป็นแผ่นบางๆได้หรือทำเป็นหนาๆก็ได้แต่ว่ามันเขาเรียกเวลาเราเคาะจะมีเสียงดังกังวานนะครับอ่ะข้อที่สี่ครับสมบัติอันที่สี่นะครับผิวของโลหะมีความมันวาวนะครับ เกิดจากอะไรเกิดเกิดจากการที่กลุ่มของอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ตลอดเวลาได้อย่างอิสระนะครับมันจะมีปฏิกิริยาต่อแสง เขาเรียกว่าโฟโตอิเล็กทริกนะครับตอนฟิสิกส์อะตอมเดี๋ยวหนูจะได้เรียนปรากฏการณ์นี้แน่นอนครับเอาง่ายคือแสงตกกระทบมาที่ผิวโลหะแล้วเนื่องจากไอ้เจ้าตัวอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ตลอดเวลามันเลยเกิดทำให้มุมตกกระทบกับมุมหักเห ไม่อ่ามุมหักเหมุมสะท้อนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเลยทำให้เราเห็นความมันวาวของตัวผิวโลหะเข้าตาเราได้นะครับ ประมาณนี้ โดยปกติครับของโลหะทุกชนิดเลยนะครับจะจะมีสถานะเป็นของแข็งยกเว้นอยู่แค่ไม่กี่ตัวเช่นปรอทครับที่มีสถานะเป็นของเหลว นะก็จะประมาณนี้ นะครับ นำไฟฟ้าได้ดีแล้วก็นำความร้อนได้ดีด้วยนะครับเหตุผลเพราะว่ามันมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระประมาณนี้ นะครับ อ่ะทีนี้การนำไปใช้ประโยชน์ครับการนำไปใช้ประโยชน์ของสารประกอบไอออนิกสารโคเวเลนต์และโลหะนะครับ อธิบายตามสรุปตามนี้เลยอันนี้คือตัวอย่างเบื้องต้นนะครับรวมแม้ก็ถึงการจำแนกสารอย่างเช่นในข้อสอบเขาออกนะครับอย่างเช่นเขาจะกำหนดมาให้เป็น basic มาตรฐานคืออย่างเช่น A B C D หรือสารอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเขาจะให้จุดเดือดจุดเหลวมาให้เรานะครับให้ความสามารถในการละลายน้ำนะครับให้ในเรื่องของตัวการนำไฟฟ้าแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าเป็นตัวโลหะจุดเดือดจุดเหลวจะสูงที่สุดถ้าเทียบกับสารไอออนิกและโคเวเลนต์นะครับถ้าเทียบกันจุดเดือดจุดเหลวเอาตัวปกตินะครับโลหะจะสูงสุดรองมาเป็นไอออนิกแล้วก็โคเวเลนต์จะต่ำสุด นะครับโคเวเลนต์ที่ไม่เข้าพวกก็คือโคเวเลนต์ร่างตะข่าย จุดเดือดจุดเหลวบางตัวนะครับสูงกว่าตัวโลหะบางชิ้นด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเราดูภาพรวมคือโลหะไอออนิกและโคเวเลนต์ นะครับ อ่ะสถานะครับแน่นอนครับสถานะก็จะเป็นถ้าเป็นโลหะก็เป็นของแข็งนะครับยกเว้นเจ้าตัวปรอทตัวเดียวที่เป็นของเหลวนะครับแต่ถ้าเป็นไอออนิกส่วนใหญ่แล้วจะอ่าเท่าที่พบในม.ปลายคือเป็นของแข็งหมดนะครับส่วนโคเวเลนต์ก็จะมีทั้งที่เป็นของแข็งด้วยของเหลวด้วยแล้วก็แก๊สด้วยนะครับการละลายน้ำนะครับ ตัวโคเวเลนต์นะครับจะละลายได้ ต่อเมื่อโมเลกุลมีขั้ว ถ้าจะจำง่ายๆแบบนี้ครับแต่ถ้าไอออนิกก็ อันนี้ก็ ที่ ที่เราเรียนไปแล้วครับก็ต้องมีแค่จำและจำเองนะครับส่วนโลหะนะครับจริงๆแล้วตัวโลหะที่ทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำก็คือมีอย่างเช่นหมู่หนึ่งแบบนี้ครับหมู่สองบ้างบางตัวส่วนใหญ่แล้วตัวโลหะอื่นๆจะไม่ทำปฏิกิริยากับอ่าจะไม่ละลายน้ำนะครับ นะโอเคครับส่วนการนำไฟฟ้าครับโลหะจะนำไฟฟ้าได้แม้กระทั่งเป็นของแข็งนะเพราะอะไรเพราะอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นไอออนิกครับจะนำไฟฟ้าได้เฉพาะกรณีที่เอาไปหลอมเหลวหรือละลายน้ำเท่านั้น นะครับส่วนโคเวเลนต์นะครับไม่นำไฟฟ้านะครับ แต่จะนำได้แค่กรณีเดียวครับคือเป็นพวกกลุ่มของสารละลายกรด นะครับ โอเคครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของบทนี้นะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหวังว่านักเรียนคงจะได้ดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับไม่เข้าใจนะครับลองไปดูในตัวโปรเจกต์สิบสี่เพิ่มนะครับแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับหาได้จากอินเทอร์เน็ตหาได้จาก Google ครับพิมพ์ไปเลยครับหัวข้อตามที่อยู่ในคลิปนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับในคลิปนี้ก็จะจบลงประมาณนี้ นะครับหวังว่านักเรียนคงทำข้อสอบได้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ